สวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาดู ร้านเปิดใหม่ครับ ร้านเปิดใหม่ หนูนาอบโอ่งครับ
จับด้วย
อ้าวสวัสดีพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับไปไหนเอ่ยยังเลิกเกี่ยวข้าวยังนี่
โอ้โห เลิกแล้วเลิกแล้ว
เลิกแล้วตอนนี้ก็
วันนี้อะไรวันนี้เปิดร้านใหม่ใช่ไหม
เปิด2 วันแล้วครับเมื่อวานกับวันนี้เมื่อวาน40
สองวันนะครับ
ตัวหมดตั้งแต่บ่าย 2อ่ะ ไม่พอกันเลย
โอ้โหนี่อะไรเนี่ยอะไรหมูหรืออะไรเนี่ย
หนู
หนูครับ
ครับ
โอ้โห หนูนาอบโอ่งครับผม
อบโอ่ง ครับ
นี่ครับ
เตรียมพร้อมปีใหม่เลยปีใหม่ลูกค้าตามมาเยอะตัวไหนเอ่ย
ดูครับ
กรอบเหมือนจะกรอบ
นี่เนาะ ครับ
เป็นหนูที่ ขึ้นชื่อครับเสี่ยโจ้บุรีรัมย์นะครับ
มีร้านเดียวครับแถวนี้
มีร้านเดียวแถวนี้เปิดใหม่ได้2 วันนะครับ
แล้วมีสองร้าน
เรียกว่า
เดี๋ยวก็มีสาขาเพิ่ม
รสชาตินี่ ยั่วน้ำลายนะครับพี่น้องอ่ะยังไงก็
อร่อยดูดนิ้วไง
อร่อยดูนิ้วเลย
ดูครับนี่โอ่งนี่คือโอ่งครับอบโอ่งจริงๆครับ เป็นโอ่งมังกรนะครับนำมา ทำเป็นเตาครับ อันนี้อบอยู่ไหมนี่
ตัวไหนครับอบครับแต่ชุด
เนี่ย โอ้โห
ที่3แล้วตอนนั้น
อ๋อนี่ยังไม่ได้ที่ใช่ไหม
ครับยังไม่สุกได้ที่ครับ
เดี๋ยวครับดูครับนี่พี่น้อง โอ้ ยั่วๆเลยครับนี่
อร่อยดูดนิ้วอร่อยดูดนิ้ว
อร่อยเลยครับเรียกว่า
ฝากติดตามด้วยฝากติดตามด้วย
เมนูนี่ อ้าวยังไงก็
ตาม
มาดู
ที่อยู่ข้างล่างเลยนะเด้อ
ตามที่อยู่เลยนะที่ตามที่อยู่เลยนี่ครับ
ตามที่อยู่ด้านล่างป้ายเลย
เสี่ยโจ้นี่ครับ อันนี้เป็นหนูที่เลี้ยงเอง
ที่เลี้ยงเองในฟาร์มครับ
ขุนเองครับหนูนี้
ใช่ครับ
ก็ ถ้าหลายท่านได้เคยดูก็อาจจะ รู้จักมาคุ้นกันดีครับนะ คอนเซปต์
สับไม่เอ่ย
ครับ
สับเนาะ
อ่ะ โอ้โห เนื้อนี่ ยั่วเลยครับ
กรอบๆเลย
หนังกรอบๆเลยนะ
ครับ
นี่ขายตัวเท่าไหร่เนี่ย
ตัวละ200ครับอบเสร็จแล้ว
ตัวละ 200ครับกิโลนะ
ครับ ประมาณ6 ขีดครับ
6 ขีด6 ขีดนะครับโอ้โหดูครับมัน
ครับ ไซส์ประมาณ6 ขีด
เอา ใครที่
คือว่าไซส์นี้6 ขีดถ้าไม่ได้อบอ่ะตัวเป็นๆอ่ะที่ทำเสร็จแล้วอ่ะประมาณ ตัวประมาณ160อะไรเงี้ยคือว่าค่าอบค่าถ่านค่าแรงก็ประมาณ40 บาท 30 บาทประมาณนั้นนะครับ
นะ คือถ้าไม่อบก็จะประมาณเท่าไหร่
ประมาณ160 บาท
อันนี้คือจำหน่ายทั้งอบแล้วก็ทั้งสด
ใช่ใช่หนูสดก็มีในถังนั้นนู่นนะไปเปิดดูได้นะครับไปเปิดดูได้
นี่ครับ มีหนูสดด้วยครับ นี่ อยู่ถนนเส้นไหนนี่
เส้น226ครับ
226ครับ
สุรินทร์บุรีรัมย์
สุรินทร์บุรีรัมย์ครับผ่านเส้นซีเลนตรงนี้ก็ แวะมาอุดหนุนร้านของเสี่ยโจ้ได้ครับนะ
ครับยินดีเลยยินดีเลย
ราคา เรียกว่าพอคุยกันได้ครับนะ
ครับ
นี่ครับอ้าวเบอร์โทรอะไร
086
086
352
352
6025 ครับ
6025 ครับผม
ครับผม
โอ้โหนี่กำลังเปิดได้2 วันนะครับ เรียกว่าวันแรกนี่ หมดตั้งแต่กี่โมงนี่
แต่บ่าย 2ครับ
บ่าย 2ครับวันแรก
ครับไม่พอกันเลย
ไม่พอกันนะครับ เอาหรือว่าจะโทรมาสอบถามก่อนที่จะมาซื้อได้ครับนะ
ครับผม
ใกล้ๆแถวๆนี้ก็โทรมาสอบถาม
ช่วงปีใหม่เนาะใครกลับมาเทศกาลอะไรเงี้ยครับ
ปีใหม่เนาะโอ้โหนี่แวะได้
แวะ ผ่านมาแถวนี้แวะมาได้ครับ
สั่งออเดอร์ไว้เลยครับ ปีใหม่จะเดินทางมาก็ต้องสั่งไว้ครับ บุรีรัมย์
กลานมาเจมค่ะ
เอามาดูอีกครั้งครับดิ โอ้โหพี่น้อง นี่เรียกว่าหนูเลี้ยงเองครับ ทุกวันนี้หนูนี่หายากครับ
หนูตามท้องทุ่งหายากครับไม่มีเลย
ตามท้องทุ่งนี่หาไม่มีแล้วครับ
เกี่ยวข้าวปีหนึ่ง
นี่ครับ
ได้ไม่ถึง5 ตัวปีนี้ไม่มีเลย
ใช่ไหม 5 ตัวครับนี่โอ้ หนูนาครับหนูนา ตัวละ200นี่ครับ อยู่ที่บ้านอะไรนะตรงนี้
หน้าบ้านโนไทยครับ
บ้านอโนไทยครับ
ใช่ครับ
ตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม นี่ ท่านใดสนใจก็มาอุดหนุน เสี่ยโจ้ได้ครับเพิ่งเปิดใหม่อยู่ข้างทางนี่เองครับ เส้นทางบ้านเราครับ เบอร์โทรตามนี้เลยครับนี่ เบอร์โทรตามนี้เลย หนูนาอบโอ่งนาราสาขา9อันนี้สาขา9คือสาขา1 2 3นี่ <laughs> กำลังจะเริ่มครับ
กำลังจะเริ่มครับ
นี่สาขา 9 ครับเอาเลขสวยไปก่อนนะ
เอาเลขสวยไปก่อน ใช่เอาเลขสวยไปก่อน
นี่ <laughs> โอ้ได้อะไรดิ
ขอบคุณครับ
โอ้โหมีข้าวเหนียวด้วย โอ้นี่ครับ
ข้าวเหนียวก็มีครับพร้อมบริการข้าวเหนียว
โอ้ อันนี้คอนเซปต์อะไรทางนี้
อันนี้จะทำที่ไว้นั่ง
นั่งกินได้โอ
ไว้นั่งกินได้ไว้นั่งพักนั่งกินได้
้นี่ครับ มีสถานที่ไว้นั่งกิน เป็นซุ้มเป็นซุ้มครับเป็นซุ้มเลย
นะครับ
จะทำกี่ซุ้มพี่
ประมาณ2
สองเนาะ
ครับ
โอ้โห
อนาคตอาจจะมีขั้วหนูขายด้วย
มีขั้วหนูมี
ก็เลยต้องให้นั่งกิน
ลาบมีต้มไหมต้มยำอะไร
มีพวกแค่อาหารตามสั่งกับพวกเมนูอาหารป่าพวกขั้วหนูขั้วอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ เนาะ นี่ครับเป็นการแปรรูปผลิตภัณฑ์บ้านๆครับนำมาให้พี่น้องได้
ครับ
กินกันนะครับ
ครับเนี่ยฝากติดตามด้วยครับ
ก็ นี่ไงฝากติดตามที่ช่อง Facebook ด้วยครับนี่ อันนี้เว็บเพจใช่ไหม
ครับใช่ครับ
เว็บเพจนาราฟาร์ม หนูนาจากบุรีรัมย์ครับผมนี่ครับ ก็ FC ท่านใดที่ชื่นชอบอาหารอีสานบ้านเราครับนี่ก็ มาอุดหนุนกันแวะมาได้เยี่ยมชมได้ครับถ้าผ่านมาถนน226เส้นนี้ครับจะไปบุรีรัมย์
แวะเข้ามาเยี่ยมชมได้มาอุดหนุนได้ครับครับครับ
นี่ครับจะไปบุรีรัมย์ก็แวะได้เลยครับ เสี่ยโจ้บุรีรัมย์นะครับ จัดให้เลยนะครับ
ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับ
นี่ครับโอเคครับ สุดท้ายแล้วก็ฝากไว้ แต่เพียงเท่านี้ครับผมโอ้โห สุดยอดครับ นี่
รองรับปีใหม่
โอ้โห
เดี๋ยวจะเตรียมหนูรองรับปีใหม่
หน้าหนาวเนาะ
ครับ
หน้าหนาวนี่
มาจากกรุงเทพเนี่ย
กรุงเทพขายดีเลยครับโอ้โหเอาโอเคพี่ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้อุดหนุนไปแล้วครับหนึ่งกล่องเดี๋ยวจะชิมดูครับผม